โอ้โห
บ้านบอลอยู่ไหนคะบ้านบอล
ต้องใหญ่สองคนเลยนะเข้าไป
จ้ะ
อันนี้เอาในบ้าน
จะเล่นบ้านบอลมีถุงเท้าหรือยังคะเนี่ย
ใหญ่สอง
ยังคะลูก
ใส่ถุงเท้ารอก็ได้นะ
นะอันนี้เอาถุงเท้าไป
Okay.
ใส่ถุงเท้านั่งใส่ถุงเท้าลง นั่งใส่ถุงเท้าลูก
เอวาใส่ไม่ได้
เอ้าใส่ไม่ได้อะลูก
ไม่ ไม่ใส่ไม่ได้
มาค่ะคุณแม่ช่วย ปล่อยแล้วกันนะลูกนะ อ่ะ ใส่ถุงเท้าไปเล่นบ้านบอล ค่อยๆใส่ โอ้ได้แล้วหนึ่งข้าง โอเคค่ะอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวรอบัตรจากป๊าป๊าก่อนนะ โอเคพร้อมมาก เอาใส่รองเท้าก่อนลูก อ๋อพี่เขาเปิดให้เข้าแล้วเอวารองเท้าไปเก็บที่ลูก โอ้ใจเย็น ยังไม่ได้ใส่กำไลเลยลูกมาใส่กำไลก่อน ยังไม่ได้ใส่กำไลเลยค่ะ ใช่กำไลที่พี่เขาไปเอากำไลที่พี่เขาก่อน พอละ รอคุณแม่ด้วยค่ะ อันนี้เล่นยังไงคะ
แม่ตัวย้อน
แม่ได้ตรงนู้นได้ค่ะ แล้วทำไงต่อคะ
อะไรก็
กดปุ่ม โอ้โห มุ่นแล้วค่ะ โอ้โห เป็นยังไงเหรอ
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊า
ป๊า อาป๊า ป๊านั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ได้เลย
ป๊านั่งตรงนี้
พี่ประกอบพี่ ประกอบ พี่
เล่นนู่นเล่นอะไรอะคะอ้ายลงไปแล้วเอวาลงไปนู่นแล้ว
เปิดบ้านโอ้ เข้ามาฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ เอวาหาย ไปเลย
เอวาต่อยบ้านเหรอคะ โอ้โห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 
เย้
โอ้โหโอ้โห ต่อยบ้านพังเลยเนี่ย ไปไหนกันเนี่ยสร้างบ้านให้คุณแม่ใหม่ด้วย สร้างบ้านให้คุณแม่ใหม่โอ้ยสร้างยังไงพัง
ด้วย
พังมากกว่าเดิมอีกลูก ได้ไหมจ๊ะ
เย้ไม่ได้
เอาค่อยๆต่อสิลูก
นี่ของเอาตี ตีของยาก โอ้โหเก่งจริงเลย โอ้โห โอ้โหสุดยอด
แรงเยอะจัง ทำไมคะ
กระโดดกระโดด
โอ้โห
เป็นไงล่ะครับ โอ้เฮ้ย
ตาทิ่มเลยลูก อ้าวเก่งมากค่ะ ระวังอันนี้นะอันนี้มันจะมีไม้ท่อนด้วยนะลูกระวังนะคะ โอ้โหเยี่ยม
เยี่ยมมาก
กระโดด
มากๆโอ้โหเยี่ยมมากๆ
ตุ่ม กระโดด อ้าวจะครบแล้วค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆ
อ้าวจะเป็นกบเลยอะ
โอ้โห
เดี๋ยวว่าเหมือนกบเลยลูก กบอบอะ ไปไหน
ออกเลยคะออกเล่นอย่างอื่นสิคะ
ว้า
ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี
ไปไหนแล้วลูก
ไอ้สไลเดอร์
ไม่ผ่านไปไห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 น รอคุณแม่ด้วยค่ะ
โอ้ แม่พูดเหรอคะ
โอ้โหโอ้โห ไหนคะ
รอป้าด้วยรอ
ไอ้
ด้วย
ฟ้า
เล่นอะไรบ้านบอลเหรอไปเลยค่ะโกโก้
ขึ้นไปเลย ป้าเดี๋ยวป้าเดินตาม เราจะไปขึ้นสะพาน
ว้าว แล้ววันนี้มีสะพานเหรอลูก
ไปไหนบอกแม่แอนด้วย
ไหนๆบอกคุณแม่ด้วย โอ
ว้้าวตอนนี้หนูจะทำอะไรคะหนูจะข้ามสะพานเหรอลูก เรากำลังจะข้ามสะพานนะครับ เห็นขาข้ามสะพาน
โอ้ยสั่นสั่นสั่น โอ้
ป๊าป๊า
ไฟ วิ่งวิ่ง โอ้โหโอ้ยมาช่วยป้าด้วยโอ้ยเก่งมากน่ารักที่สุด
โอ้ไม่ทันกันเลย ไปทางไหนคะ
ไปทางไหนครับไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ อึ๊บ
โอ้ ปืน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงเยอะจริงๆ รอคุณแม่ด้วยค่ะ
แม่ไปสไลเดอร์ไหมเอวาแม่ไปสไลเดอร์กัน
โอ้
รอดูแล้วรอ
รอแม่ด้วย
แม่รอคุณแม่ก่อน
เหนื่อยมาก
รอคุณแม่ก่อนรอคุณแม่ก่อน
อันนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนะลูกเออ พ่ออย่าเพิ่งไปนะ โอ้โหช่วยแม่จับเหรอช่วยจับคุณแม่เหรอคะตอนนี้เรากำลังจะไปสไลเดอร์กั
ยัง
นไปเลยไหมคะ
วันนับ
เอาไป
ไก่ทำไป
ว้าว ว้าว
ว้าวโอ้ยโอ้
โอ้โห
โหเป็ด
โอ้มีเป็ดให้ขี่ด้วยเหรอเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้โห
ขี่เป็ดเหรอคะ
ขี่ไว้ขี่เป็ดไว้เดี๋ยวป้าไข่ให้
โอ้โหโอ้โหเป็ดเคลื่อนที่ได้ด้วย
เป็นไง โอ้โห
โอ้
โอ้โหเป็ดโอ้เป็ดเป็ดหอโอ้โหเป็ดหอ อันนั้นไปดีนะ
เจออะไรลูก ที่ใส่บอลเหรอ
แล้วใส่บอลไปก่อนลูก
ถ้าใส่บอลลงไป ก่อน
มาช่วยใส่ ไอ้มาใส่ตรงนี้ ไปอ่ะ
โอ้มาแล้วเหรอ
ไปแล้ว
มาแล้ว ลูกบอลมาแล้ว1ลูก2ลูก3ลูก
ไปแล้วกดให้เอาไปนั่งรอไปนั่งรอ หนึ่งสองเอาดูข้างบน ไอ้วะลงไปแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
เอาบอลไปใส่ใหม่หลงไป เอาบอลไปใส่ใหม่เร็ว
ป๊าป๊าค่ะ
จ๋า
ป๊าป๊าเข้ามาได้
ได้
ป๊าเข้าไปนั่งไหนเอวาจะเป็นคนปล่อยบอล
เข้าไปได้ เอาไอ้พลปล่อยบอลเลยป๋าเหรอ เลย
ไป
ป๊าป๊าเราจะอยู่แล้ว
จะกดแล้ว ตุ้มตุ้มตุ้มปล่อยบอลมาไงแล้ว
ป๊าป๊าจบปุ่ม
ไอ้ว่าไปนอนรอไอ้ว่าไปนอนรอ
ป๊ามาปุ่มเอวาไปนอนรอเหรอ
ไปนอนรอไปนอนรอเลย
โอ้โห โอ้โห
เอายัง หนึ่งสองสาม
บอลล่วงแล้ว ว้าว
เ
เสร็จแล้วเหรอคะ
1 2
ของล่างก็หลัง
อ่ะ
เยี่ยม ให้ไฟกันหน่อย
อ่ะหายไฟกับคุณป้าหน่อย
เก่งมาก
โอเคเอาขออีกรอบนึงอีกรอบนึง
เอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงเอาสีส้มมากเอาสีส้มมาเมื่อกี้สีม่วงแล้ว เอายังคะ ไป go นั่งนั่งนั่งก่อน ลุย
ไหลปื๊ดเลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา
เล่นปื๊ดเลยลูก มาเลยค่ะ one two three go มาเลย ว้าว โอ้
เป็นไง
เย้
ไป แม่ที่ฝั่งนี้เปล่า
ไปด้วยกันนี่เลยเอาเราด้วยค่ะ
โอ้ไวมากนะครับเด็กคนนี้ไวมาก
ไวมาก
ตะลุย
ไม่ทัน
ตอนนี้เรากำลังตะลุย
อ๋อรอด้วย
เรือสลัดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห คุณแม่ยังไม่
ตะลุยเรือสลัด
อะไร อ่ะรอด้วย
โอ้โหลูกไปไหนที่ไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ โอ้ย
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 นี่เหรอ
โอ้ย
เย้
อยู่นี่จ้าเอามาใครมาถึงก่อนชนะ
ไปแข่งกันหน่อย
มา
ปึ๊บโอ้โห
โอ้
เว้ย เอาลูกไปก่อนก็ได้
มาค่ะมา
เอาก่อนไหม
โอ้ยโดนหนีบ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมคะ โอ้เหนื่อย เอารอด้วยค่ะ
พี่ เอวาพี่กันนะตั้งไหนเนี่ย
พี่เขาลองด้วย ป้า ไปหน่อย ไปเลย ไปเลย
รอมือกล้องเดี๋ยวมือกล้องขึ้นไม่ได้ เอากล้องด้วย เอา
ไปแล้วลูกไปแล้ว
อ้าว มันนอนอะไรตรงเนี้ย
เจ็บตัว
นี่มันนอนไม่ได้
ไปแล้ว
ไปสไลเดอร์แล้ว
โอ้
เย้ ยัง อ้าว
ว้าวเสียงมาก่อนตัวอีก โอ้ ไปไหนคะ
เอวามาเนี่ย
เอวามาแล้ว
เอวาเกินนี้กับตัวนี้
เอาว่าเดินนี้
แม่ป๊าป๊าก็มาเนี่ย
ป๊าป๊าจะมาแล้ว
ได้ไปอุโมงค์ไหมเข้าอุโมงค์กันไหม
โอ้ยโอ้โหโอ้โหสไลเดอร์อีกแล้วเหรอลูก
ไปลงพอรอแม่แอนด้วย
ไป หนึ่ง สอง 3
ไหนคะทางเดินเหรอคะ
อยากกิน
มา ป๋าทำทางเดินให้ อึ๊บ นี่ นี่ได้ไหมเอวา เอวาครับ อ้าวไม่เดินมา ไอเดินมา
พร้อมค่ะ one two three go
One, two, three, go!
สู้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 เอวาสู้สู้
มาแล้ว
เอวาสู้สู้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 เย้
เย้
โอ้ทำอะไรคะเนี่ย เอาไปทำอะไรคะเนี่ยโอ้ทำอะไรคะ ทำอะไรเอ่ย
ทางอีกเหรอ
อันนี้จำ
สู้ฮึบอึบ
อันนี้จำปี ป๊าป๊าอันนี้จำปี
ได้
นี่ก็จบ นี่ข้าว นี่เป็นนี่ นี่ นี่ ก็แบบนี้ นี่ก็อันอย่างนี้ไอ้ยัน
วงกลมสีเขียวต้องค่อยๆเดินมานะคะระวังตกอ้าวตกรูเลย
อย่าง
โอเค เยี่ยม
ก็เป็นเพื่อนไปเนี่ย
ระวังตกนะจ๊ะสู้สู้นะโอ้ตรงนี้มันจะคดเคี้ยวนิดนึงนะ ต้องรอดมานะลูก โอเค ตรงกลมๆมันมีรูนะคะระวังตกรูด้วยนะลูก ไประวังตกหลุมนะคะ
ว่า
แต่ว่าแค่ไม่
ได้
โอเคหนึ่งขึ้นไปเย้
ไอ้ว่าสู้สู้
ว้าว
สไลเดอร์ลงไปเลยระวังหัวนะ เย่ บ่อน้ำเราจะโดดน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เหรอลูก
โดดน้ำอย่าโดดน้ำอย่าโดดน้ำ
ไปกระโดดน้ำเลย ตูม
อันนี้ไปไกล
จ๋า
อันนี้บันได
อันนี้บันได
ว่ายน้ำโอ้
โอ้ ว่ายน้ำ
เอวาว่ายน้ำว่ายน้ำ swimming swimming เอวา swimming โอ้โห เอวา swimming ยังคะ
โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์
ว้าว มีโต๊ะเจ้าหญิงด้วยเหรอคะอุ๊ย มีโต๊ะเจ้าหญิงด้วยเหรอลูก
แล้วก็หญิง
ว้า
แล้วก็หญิงหายไปไหน
ว โต๊ะเจ้าหญิง โอ้โห สวยจังเลยค่ะไหนทำท่าสวยทำไงคะ ยิง
พี่ก็กดปุ่มให้ได้นอนรอเลย ว้าวดูทับแล้ว ว้าว
โดนถก เอวาโดนถก เอวาโดนถก
ตอนนี้เอวาจังใส่ลูกบอลเข้าไปใช่ไหมคะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าหน่อย
ให้แม่แอนนอน
แม่แอนนอนอยู่
ใส่ลูกบอลพอยังคะ เบาจะขึ้นไป ตุ่ม กดปุ่ม
ได้สองลูก
ได้
ได้ค่ะ แม่ไปใส่ให้นะ
หนึ่ง สองสาม นับเลย
ได้ไหม
ไม่ได้ใส่เยอะเลย
ไม่ได้ตักลูกเลย
ไม่ได้สักลูกเลยพี่เขาได้มาลูกนึง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ ป๋าใส่บอลหน่อย มาแล้วลูกบอลมาแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้ว พอไปพอแล้ว
ได้
เตรียมตัวรับนะ
เอาแล้วเหรอเยอะแล้วเหรอบอลอ่ะ
เขาบอกพอแล้วอ่ะ
พอแล้วโอเคเอายังหนึ่งสองสาม มาแล้ว
ได้ไหม
เย
เย้
้
ได้แล้วเก่งมากค่ะไหนโชว์บอลให้แม่ดูหน่อยคะ
ได้สีเลยมา
สีขาว
ว้า
ขาวเย
ไว้
้
เอ้ยนู่นตามมาแล้ว
เอายัง one two three เย้
เย้ เดี๋ยวกันอยู่
อ๋อได้หนึ่งลูกค่ะได้หนึ่งลูกค่ะว้าว
เอายัง หนึ่งสองสามอ้าวใครรับได้ชนะ เย้ เย
ว้าวพี่เขาได้สองลูกเอวาได้กี่ลูกคะ
้
หนึ่ง
หนึ่งวันหนูได้ไหมลูก
วัน
ไม่ได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ เย
ไม่เป็น้ไร
จ๋าเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอวาจะให้
ได้เอาทำให้
เดี๋ยวมาใส่บอลให้
เดี๋ยวเอาไว้
กระโดดเป็นลิงเลยลูก
เอายัง
โอ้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 นี่แน่ อ๋อนี่แน่ โอ้โอ้ โอ้มีคนแกล้งแม่ นี่แน่ อ้าว อ้าวเอวาแกล้งแม่เหรอคะ โอ้นี่แน่ โอ้โห ไอ้แม่แอนออกมา แอบแวบออกมานะคะ ออกมาหาดูว่ามีอะไรเล่นมั่ง ตัวนี้ เล่นตู้ขี้โอ้ โอ้ มีเยอะเลย เราลองเล่นอันนี้กันดีกว่าเนาะ อ๋อแต่ แบบ โอ้แล้ว เล็งเล็งอะไรดี เขาให้กดแล้วเอากดแล้วล่ะ อุ๊บโอ๊ยไม่ได้ <laughs> เอาใหม่ แม่จะเอาซุปเปอร์โบ๊ท เรือจะได้แตก อุ๊บ โอ้ได้ด้วย เอาให้เข้าอันที่มีไฟนะ เรือถึงจะแตก ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยแตกด้วย อ้าว โอ้ เรือแตกเอ้ย โอ้ ว้าวเปิดมาแล้ว แม่มาแล้ว โอ้ ว้า โอ้ มาแล้ว สักรอบหนึ่ง ได้บิ๊กบอลมา เราจะเอา Super Boat นะ โอ้เฮ้ย เข้า small ball เฉย อีกรอบหนึ่ง โอ้ไม่ได้ต้องกลับแล้วแหละเดี๋ยวเอวารู้ตัวว่าเราแอบออกมาไปแลกเบอร์เกอร์อะนะ เบอร์เกอร์อยู่ไหนอะ อะไรจะแลกอะไรเอ่ย
หมด
มีไหมมีอะไรให้แลกไหม
เบอร์เกอร์หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วมีเบอร์
อ๋อนี่
โอ้เหลืออีกอันนึง
อันสุดท้าย
อ้าวเบอร์เกอร์ อยากได้เบอร์เกอร์เลย เอาไปให้พี่เขา บ่อบอลนะเมเจอร์ เอวาลงลูกลงเดี๋ยวน้องทำตามลูก เอวาลงค่ะ ลงสิลูก
ตรงนี้เดินไปตรงนี้เดินไป โอ้โห ปีนขึ้นไปเลยเอวาปีนขึ้นไปเลย ไปทางนี้ เอวา ทางนี้ ทางนี้ ว้าวเอวาสูงมากเลยลุงสูงมาก
หากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเอวา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AvaKidsChannel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอวาน้อยกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ วันนี้เอวาน้อยขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you tomorrow.
ทำไม
โอเคค่ะ